ตอนนี้เราเช็คแรงดันครับผมก็คือเราเอาน้ำมานะ น้ำมันมีแต่ฝุ่น เราก็เลย ไม่ได้จุ่มนะครับผม จะดูแรงดันที่ เก็บเอาครับผม ก็คือของใหม่ครับผมก็ไม่น่าจะมีปัญหา ถ้ามีปัญหาก็อาจจะ มันก็จะรั่วไวเลยแหละ อันนี้แรงดันเราอยู่ที่ 95 หรือ 90 นี่แหละ ใครเอามาวางก็มาวางขวางทางเดิน ใส่นี่ปึ๊บ